คันนี้ก็อีกหนึ่งคัน ปัญหาเรื่องรอบเดินเบา เปิดแอร์ไม่ได้ รีบปิดแอร์ทันทีถ้าติดไฟแดง E-Car นะครับ 4G15 จัดเสร็จละ ลองขับละ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ดูหน้าห้องเครื่องกัน รถสตาร์ทเครื่องไว้อยู่ รถถ้าอยากได้ดีๆ ขับดีๆ ต้องทำนะครับ ต้องทำ รถมันถึงเวลาซ่อมบำรุงของเขาแล้ว คันนี้น่าจะทำอีกหลายจุดเหมือนกัน อันนี้หลักๆ ประเด็นหลักๆ สุดเขามาแก้ไขรอบเดินเบา ทำให้มันขับดี ขับได้ เปิดแอร์ได้ แอร์เย็น เข้าเกียร์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คันนี้ถ้าจะทำก็1เลยตั้งวาล์ว วาล์วดัง 2 เปลี่ยนกรองเบนซิน 3 ยางแทนเครื่อง สถานมากเลยตอนนี้ยางแทนเครื่อง อันนี้มาน้ำมัน power ก็ขาดนะครับ น้ำมัน power ก็ขาด ก็เติมให้ลูกค้าไปแล้ว ได้ลองขับแล้ว หัวเทียนต้อง ซ่อมบำรุงรักษากันไปนะ รถเก่า ถ้าทำอีกทีก็น่าจะ ยาวๆ ใช้กันยาวๆกันไป ถ้าทำจบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปลองขับดู อันนี้ก็ลองขับมาดูแล้ว มาจอดรีวิวให้ ใครที่ขับ E-Car รุ่นนี้อยู่ เปิดแอร์รอบตกเข้าเกียร์รอบตก ก็แวคคัมอยู่ด้านหลังนี่เลยนะครับ 2 ตัว 2 ตัวนะครับ นี่เลยนะครับ นี่1ตัว ข้างล่างนี่อีก1ตัวนะครับ 2 ตัว ก็น่าจะเพียงพอการใช้งานแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ใครมีปัญหาก็ลองมาเข้ามาดูกัน เช็คอาการกัน รถมันมีหลายร้อยหลายอาการ อยากจบแบบไหน รอบเดินเบาก็ได้ประมาณนี้ ไม่มีสะดุดนะครับ เมื่อกี้ลองขับดูละ เปิดแอร์ก็ประมาณนี้ เข้าเกียร์ ก็ประมาณนี้ เข้าเกียร์ก็ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ มันไม่ดับไปไหนแล้วครับ ถ้ารอบเดินเบาดีอะไรดี ปั๊มติ๊กดี แรงดันดี หัวฉีดดี หัวเทียนดี คอยแยกดี อยู่ที่งบประมาณของลูกค้า วันนี้ประเด็นที่มาลูกค้าแค่ทำรอบเดินเบา ครั้งแรกที่ผมลองก็ลองดูแล้ว โอ้โห ขับไม่ได้เลยครับ เปิดแอร์ไม่ได้เลย จะดับอย่างเดียวเลย หลักๆก็รอบเดินเบา มีปัญหาเยอะแยะมากมาย เรื่องรอบเดินเบา ไปที่อื่นไม่จบ ไปที่นู่นที่นี่มาก็มาโทรปรึกษากันดู โอเคนะครับ รีวิวไว้แค่นี้ เดี๋ยวส่งลูกค้าก่อน นี่กี่โมงแล้ว4 โมง5 โมงแล้ว แดดเปรี้ยงเลย ลองขับดู เสียงเคก็มีด้วยนะครับ สถานีไม่ต้องพูดถึงครับ อย่างแรง สถานไม่ต้องพูดถึง ลองเบรกดูดิ ถ้าสมมติว่าติดไฟดงไฟแดง ก็ได้อยู่ หลอดไฟส่วนใหญ่แม่งขาดหมด ตบเกียร์ว่าง เกียร์ว่างนี่หลอดไฟยังติดอยู่ แอร์ทำ ปิดแอร์ เปิดแอร์ โอเค รู้เรื่อง เข้าเกียร์ โอเค อยู่ 1,000 เปิดแอร์ โอเค อยู่ 1,000 โอเคครับ